สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูรถเก็บหญ้านะคะ เขาตัดกองไว้แล้วที่เขาจะเอารถมา ดูดขึ้นไปเลยค่ะ ก็จะทันสมัยมาก ตัดกองแล้วก็รถมาลูดไปเลย อยู่ไกลไปนิดหนึ่งแต่มามาดามก็ซูมแล้วค่ะ นี่มาตรงร้านอาหาร แต่ก็ไม่หิวค่ะ ก็เลยมาดู เขาตัดไว้แล้วแห้งแล้วนะคะ เขาก็มากวาดขึ้นไปเลย ดูดขึ้นไปเลย ขึ้นไปในรถนะคะแหมทันสมัยมากเลย ก็จะเก็บไปไว้ให้วัวนะคะเดี๋ยวดูก็จะไปไหนอีก มีรถข้างหน้ารถข้างหลังพ่วงนะคะนั่นน่ะทันสมัยทันสมัย อยากได้สักคันเด้อ่าแล้วก็กลับมาบ้านอยู่ใกล้ ตรงนี้เขาเรียกเซนะคะ มันไม่ใช่ทะเลนะคะอืมเขาตัดไว้แล้วเขารถมาเก็บแต่ละอาชีพก็แตกต่างกันไปนะคะนี่ค่ะนู่นค่ะ เขาจะเอามาเก็บไปตรงนี้ค่ะ เนี่ยมาดามเห็นเขามาแล้วเที่ยวหนึ่งค่อยเดิน นี่ค่ะเขามาให้วัว วัวอยู่ในคอกนี้กิน นี่ไงเอามาทิ้งไว้ในคอกนี้ นี่ค่ะ นี่มัน มันเพิ่งสดๆนะคะนี่ แห้ง แห้งเขามาเก็บไว้ในบ้าน เก็บไว้ในบ้านแล้วก็ ถ้ามันเยอะเกินก็เอาขึ้นไว้ข้างบนนะคะ ข้างบนนั่นนะคะ บน ถ้าบ้านเราก็เรียกยุ้งเก็บข้าวเนาะ นี่เอาไว้ให้วัวกินนี่ ไว้ข้างบน พอข้างล่างหมดก็เอาลงมา ให้วัวกิน มันไม่ได้แห้งเหมือนฟางบ้านเรานะ มันก็เหมือนกับของสดนะคะ นี่วัวก็อยู่ข้างนอกมั่ง เข้ามากินหญ้ามั่ง ให้ดูวิถีชีวิตของแต่ละประเทศนะคะ มันก็ไม่เหมือนกัน ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ให้ดูกอง กองหญ้าแห้งนะคะ หญ้าแห้งก็ตากแห้งเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner